おはよう、ヒカル。
爽やか。
สวัสดีครับสวัสดีครับすごいね、ヒカル。
Good morning.
Good morning. How are you today, ヒカル。
Good morning, おはよう。
おはよう。そ
Good morning.
う。うん。ヒカル何食べてんのこれ、赤いの何？何これ？ああ。ブルーベリー。ああ、ブルーベリージャム。これดูเหมือนผักอ๋อ อย่างนี้นี่เอง美味しいですか？
うん。
อร่อย
うん。
いいね。これは何？
タコソーセージ。
タコ。อ๋อปลาหมึกยักษ์โอ้มาม่าทำให้สวยมากเลย
タコソーセージ。バタコソーセージ。
อืม
ひゅー。目がないな。
ไม่มีตาหน้าแม่
目がある。
ตาก็จินตนาการเองแล้วกันเนาะไม่ใช่ครับอาหารเช้าวันนี้แอปเปิ้ลเบคอน แล้วก็มีไข่ดาวนะครับ ไข่ดาวของคุณแม่ตามเตฮิคารุตอนนี้ก็กินครึ่งหนึ่งไปแล้ว ไข่ดาวสวยนะจริงๆแล้วว่าคุณแม่ทำไข่ดาวสไตล์เนี้ย โอ้โหกลมๆเหมือนประจำเต็มเดือนนะครับ ดูว่าคนญี่ปุ่นก็ช่วยนี้ก็จะชอบดูประจันภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าซุกิมินะครับที่ดูประจันเขาก็น่าจะ image แบบนี้ ใช่ไหมครับนี่ช่วงนี้ใบไม้เปลี่ยนสีนะญี่ปุ่นก็จะชอบชม ชอบดูแล้วก็แบบชิมชา จิบชาหรือว่าชิมซักเก้ด้วยดูประจันแล้วก็กินเล็กๆน้อยๆดังโงะอะไรเงี้ยนะน่าจะเหมือนกับชาเขียวนะญี่ปุ่นชอบรสชาเขียว
この卵面白いね。
なんで
これ。
เขาบอกว่าไข่สนุกดีน่าสนใจดีนั่นเด満月みたい
うん。
フームーンの
うん。
อืประมาณนี้ก็
ま、ブルーベ
โอ้
リーちょうだい。
มองดูไปอาชินจุนจุนอันนี้ก็ประจำเต็มเดือน
これで。
โอซึกิมิค่ะทุกคนน่าจะอยากทำแบบนี้ใช่ไหมผมก็เลยจับให้ดู
ブルーベリーこっちに入れて。
บ๊ายบาย。